ให้
คือ
สวัสดีค่ะวันนี้มา
หมกเห็ดเป็นหมกเดียวหมกเดียวหมกมกใหญ่หมกซ้ำเนี่ย
ตากอากาศนะคะวันนี้
เขาก็ได้กินซ่องสามคาบคือกัน
ให้น้ำหนึ่งก็ได้เอาไป
มีโควิดมา
เออว่าก็ว่าเนาะเรียกอยู่ตู้เขานะว่าอย่าใช้บ้านลืม
ต่างจังหวัดนะคะ
ก็อย่างว่า
เรียกอยู่น้อยๆเนี่ย
เอาเลโก้
ถ้ามันช่วย
นี่
เต็มเลยเนี่ยเอาเร็ว
บายแล้วมัน
กินอิ่มกันแล้วค่ะ
แบ่งไว้อยู่ของ
ภาพเมื่อแหลง อีกก็ถึงข่าวขืนอีก
ย่างเนื้อเป็น ยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าจะมีอีกยกหนึ่งอีกอยู่
ตาไล่โพดอยู่เหียนนี่นะ
<laughs>
เก่ง เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
น้อย
<laughs> ทำไมบ้านสวยจังเลย
เห็นเข้าอันนั้นเห็นเข้าอัน
ไว้หนุ่มผ้าเหียนนะ
ออกอยู่ฮูบแล้ววันนี้
แล้ว
วันนี้ได้ได้เข้าอยู่ฮูบนำเนาะแล้วก็
เออ ได้อันนึง
ทำไมเงินอ่ะ
ยกมือหวัดดีก็
อืม
มันเป็น
แจมแจมแจมดีอยู่ก่อนเนาะ
อืม
อืม โอ้ย
โทรศัพท์ใหม่ประเจมจ้ะ
ย้ายหนึ่งสิ
พอได้หมื่นกว่าดิ
โอ้มีห้องเงิน
ห้องยัง
ขยะแต่นี่เด้ออีกอะ
ต่อเลือกได้
โอ้แต่อีน้ำนี่น้อยกันน่ะ
คัดแยกของเล่นนะคะ
มีข้าว
เดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กๆเล่น
นะน้ำหนึ่งไป
นี่ค่ะ
เฮ้ยหนูจะเอากลับทำไม
คัดแยกของเล่น
นี่
ตุ๊กตา
ยังเล่นได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กที่เขาไม่มี
ตั้งเหลือเลย
แต่หัวนะลูกไม่
แม่น้ำ
ไม่ใส่
ดูบรรยากาศนะคะ
มันนั่นต้นน่ะมันเป็น
บ บบรรยากาศแบบบ้านๆ
โหลเอาเมียนไว้
บ้านนอกนะคะไม่ใช่บ้านอะไรหรอก
โหลสังกะสี
เอาให้น้ำหนึ่งครับ
เหลือง
นี่ไงเลโก้นะเอ้า เลโก้กับบีมโอ้ย จะเอามาอย่างนี้นะ
เหนื่อยเลยลูก เหนื่อยเหนื่อยก็ไปนอนพักไป
ไม่ต้องเอานี่นะเอามาทำไม
เอาไปหนูก็ไม่ได้เล่นหรอกพี่เจมส์
โอ้ย
เอาไปแม่
เล่นไปเด็กน้อย
ฟอง
ผู้เฮาเป็นเด็กน้อย
มาดูมาดูมาดูคนแก่เล่นของเล่นกัน
ฟอง
ผู้เฮาเป็นเด็กน้อย
ไป
ไอ้ยังก็เฮ้ยอันไอ้เบิ่งคลิปเนาะอันอันนั้นนะใหญ่ผู้เป็นดารานะแม่ ทำไมถึงนอนกินนะเอาก็เนาะกินละกองมันไม่มีเม็ด
พอแล้ว
เดี๋ยวมันติดคอนะแม่ ลูกสาวว่าให้นะ ลุกขึ้นกินดีๆเดี๋ยวมันติดคอเดี๋ยวจะตาย
เอา
นะเอาตีเอินว่ากับแม่เห็นนะเด็กน้อยตีว่าให้แม่ <laughs> แม่กินอันนั้นนะ
แล้วนอนกินแล้วดิ
ไอ้กินนอนกินนะผู้ลูกว่าให้มันอีติดคอตาย
อืม
มันไม่มีเม็ดดีล่ะค่ะก็ไปต้มลูกอีกต่างหากก็ อู้ลูกมันบอกให้นอนกินนะ ลองกองนะ
ให้ครับเออ เอาเก็บกลับ
นี่แล้วก็บ่ย่างนี่ละป้ากู
พอเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่แล้วก็อย่าเล่นให้หายอีกเอา
นี่ ย่าเข้ามาหั่นมาอีกคนนี้นะ
อ่ะกีตาร์หนูไม่เอาเหรอคะ
ให้เขาไปเถอะ
บ่ย่าง จับเบิ่งอยู่คนแล้วบ่ย่าง
เอาไปแล้วหนูจะเล่นไหมล่ะโทรศัพท์อ่ะ
อืม เลือกเอาอันที่แม่ไปซื้อลูก
แม่ไม่ได้ยิน
อันไม่เล่นอย่าเอาไปเอาคืนไป
ยายเก็บไม่ไหวนะ
บอกคู่เมียน้อง
ทำไมหนูเล่นเอา
ลูกอยู่ในเมีย
หูฟังนอนข้างเดียว
สีหนูน่ะ
ควันบอกเมีย
หูฟังอันเป่าผมอ่ะ